นาใครมีดินแบบนี้มั้งนาใครมีดินเป็นสภาพแบบนี้มั้ง
ทุกคนแล้วค่ะแถวนี้
ทุกคนเลยค่ะแถวนี้เป็นแบบนี้หมดจ้ะ
เป็นแบบนี้มันทุก เป็นแบบนี้ทุกคนเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ค่ะ
เพราะพื้นเนี่ยค่ะพื้นนี้เป็นแบบนี้หมด
เป็นหนึบ เป็นหนึบหนึบอย่างนี้หมดเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วทุกคนใส่ปุ๋ยรอบแรกใส่ปุ๋ยสูตรอะไรกันครับ
อ้าว
อ๋อยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
เปิ้ล เปิ้ลใส่อะไร
ใส่อะไรครับ
เนี่ย
อ่าสี่
ใช่ไหมผมอ่ะ
ไอ้นี่
ใช่เหมือนกัน
อ่าคนนี้
พวกยี่สิบอะไรเงี้ยครับ
อืม
สูตร
อ่าเหมือนกันค่ะ
รอบแรกนะ
อ่า
ครับ รอบสองก็
หนูใส่ยูเรียก็สิบห้า
ปัญหา
ปกติที่ทำมา
ครับ
ปัญหาคือทำไมต้องเป็นสิบหกยี่สิบศูนย์
พวกยี่สิบศูนย์ของที่เขาว้ากันมาครับว่ามันขยายกาบคออะไรเงี้ย
เขาทำกันมา เขาว่ากันมา
<laughs> ผมก็ไม่เข้าใจตามตามครับ
เขาบอกก็เป็นดินเหนียวแต่มันจะแตกกอดีถ้าใช้สูตรนี้
ตามแต่กออะไรเงี้ย
ต้องใช้สูตรนี้
ยี่สิบอ่ะ มันยังไงครับอาจารย์
อืม เหรอ
ในความคิดนะ
อายอดเธอใช้อะไรเธอยังไม่ได้บอกเลยเธอใช้สูตรอะไร
ลุกก็ลุกอะไรเงี้ยบางที
นี่งวดที่ใส่ไป
ล้วน
สี่สิบ ศูนย์กับเอหกแปดแปด
อืม
นั่นแหละครับ
เท่าที่มองมาเนี่ย ทุกคนไม่รู้เลยว่าที่ใส่ไปเนี่ยต้องการอะไรเนี่ยยังตอบไม่ได้เลยนะเนี่ย เชื่อไหมเนี่ย
จ้ะ
ก็เขาใส่มางั้นอ่ะเขาเขาเขาใส่มางั้น
อ่าเขาใส่มาจากแต่แรก
ที่นั่นผมก็อยากให้มันกาบกอดีไงเขาใส่นะต้องการขยายกาบกอกอมันจะได้เดินอะไรเงี้ยที่เขาอีกนิดอ่ะ
กูก็ใส่ตามเขา อืม เหรอ เหรอ แล้วเรารู้ได้ไงว่าว่ามันขยายอ่ะ
ไม่รู้แล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
ไม่รู้
แต่งี้ตัวกลางมันเยอะ
เรารู้ได้ไงว่าตัวกลางมันทำหน้าที่อะไรแล้วตัวกลางมันทำหน้าที่อะไร
นั่นเลยนาทีแล้วนะครับผมยังไม่เข้าใจ
อ่ะมันย้อนแย้งไหม
ย้อนแย้งค่ะ
ย้อนแย้งไหม
ทำตามบรรพบุรุษทำมาค่ะอาจารย์
ก็เมื่อกี้บอกว่าต้องการกอต้องการต้องการรากต้องการขยายแต่พอถามว่าตัวกลางมันทำหน้าที่อะไร เอาวันนี้ เอาไหมเลยนะ สมมุติว่าใครที่สามารถที่จะ control สารอาหารเข้าในนาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องผ่านใครอย่างเช่นอันนี้ต้องผ่านแม่อันนี้ต้องผ่านผัวอันนี้ต้องผ่านนู่นนี่นั่นนะสมมติว่าใครที่จะ control ตัวเองได้นะบอกไว้เลยว่าไนโตรเจนเนี่ยไนโตรเจนนี่นะได้ทุกส่วนแต่หลักของมันคือจะทำหน้าที่ดึงให้ยาวอยู่รากก็ดึงรากให้ยาวอยู่ใบก็ดึงใบให้ให้ขึ้นอยู่ที่ต้นก็ดึงต้นให้ขึ้นนี่คือหน้าที่ของ N จำไว้นะจำไว้นะ
ครับครับครับ
N คือตัวไหนหมายเหตุด้วยว่า N คือตัวหน้า
เอาไอ้พึ่งจด
ไนโตรเจน
อ่ามันมันตัวหน้าตัวนับ
จะได้ไปล็อก
นะนี่คือหน้าที่ของมันนี่ที่นี่คือหน้าที่ของมันทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะเอากอถูกไหม
ครับ
ค่ะ
การขยาย
อ่ะ
กาประหยัดก้อนแล้ว
ผมถามนิดนึงข้าวเนี่ย มันจะแตกกอเนี่ยมันมีกลไกยังไงมันถึงจะแตกกอได้
ก็ใส่ปุ๋ยค่ะ
มันง่ายปะ
บังคับน้ำ
เราพูดถึงเรื่องของสารก่อนเรายังไม่พูดเรื่องเรื่องของวิธีการจัดการเราพูดเรื่องของสารก่อนเดี๋ยวเราจะกลับไปเรื่องของดินในส่วนที่มันเป็นเรื่องของเทคนิคการจัดการตรงนั้นแต่ตอนนี้เราจะคุยกันถึงต้องปัญหาที่ว่าเราจะทำให้มันแตกกอเราจะทำยังไงตอบได้ไหม
จ้ะ โอเค
ทำนามากี่ปีแล้วเนี่ยโทษนะ สี่สิบ
ว่า อ้าไม่ถึงหรอกผมกลับมาอยู่บ้านในสิบกว่าปี
แปดปี
เออประมาณแล้วครับ
แปด จะทำให้ข้าวแตกกอทำไง
ก็
ประมาณนี้
เอาเอางี้เอางี้ก่อนเอางี้ก่อนเอางี้ก่อน เอาเขาว่าก่อนเอา เอาเขาว่าก่อน
เขาว่าต้องใส่ปุ๋ย
เออเขาว่าต้องใส่ปุ๋ยมันถึงจะแตกกอ
ว่าต้องใส่ปุ๋ย
เออเขาว่าต้องใส่ปุ๋ย
ผมก็ปล่อยแห้งไงตุก
ต้องใส่ปุ๋ยใช่ไหม
ต้องใส่ปุ๋ยสิบหก
ไปเถอะ ลืมสูบมันอ่ะ
คิดว่าถ้าจะทำให้ข้าวมีกอต้องทำไงใส่ปุ๋ยแล้วคิดว่าใส่ปุ๋ยแล้วข้าวจะมีกอไหม
มีต้องมี
มันก็มีการเจริญเติบโตมั้งแหละแต่มันก็ยังไม่ ไอ้ที่จะให้เจอก่อนมันจะต้องใส่ยังไงสูตรไหนอะไรยังไง
แกตอบไม่คล่องอ่ะแกเงื้อเงื้องาแกมีพิรุธ
คุมจักรวาลนะ
แกตอบมีพิรุธ
เรียกตอบคุมจักรวาลครับ
เนี่ยเขาตอบมี
พันธะ
มัน
พิรุธตอบมีพิรุธอย่างเงี้ย
มันต้องตอบมีพิรุธจ้ะเพราะมันไม่รู้
เออ
คือจริงๆไม่รู้เรายอมรับเลยว่าไม่รู้จะได้สรุปไม่งั้นผมก็จะตอบแบบคนรู้นะ
จ้ะ
ถ้าถ้าแกรู้กันฉันก็จะตอบในในสภาพของคนที่รู้ ฉันจะไม่กลับไปเริ่มสูตรละแต่ถ้าฉันถ้าถ้าพอแกไม่รู้ฉันก็จะเริ่มอธิบายให้แก
จ้ะ
ผมก็จะครับการเริ่มจากศูนย์
เข้าใจว่า ทำไมมันถึง มันทำไมมันถึงต้องมีกอข้าวเนี่ย ใส่ปุ๋ยไปเนี่ยใส่ปุ๋ยไปเนี่ยต่อให้ถูกสูตรอีกนะแกคิดว่ามันจะมีกอไหม ทุกคนตอบตอบได้ไหมทุกคนตอบฉันได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
เพราะเพราะในขณะนั้นแกยังไม่เข้าใจเลยว่า เฮ้ยสภาพที่เขาดำรงอยู่อะเนี่ยดินเนี่ย มันไปมีพิษกับ ข้าวหรือเปล่าแล้วคุณรู้ไหมว่า ธาตุบางตัว กับสภาพดินเราอะใส่ไปแล้วมันมันเป็นปรปักษ์กันอะมันหักล้างกันอะ แล้วมันไปดึงอะ เช่นไอตัวพีอะ ที่แกบอกว่าสิบหกยี่สิบศูนย์ที่แกใส่ไปเยอะๆ จะถามว่าแกอยากได้กอใช่ไหมล่ะ แล้วแกใส่มายี่สิบสามสิบปีแล้วจะถามหน่อยแล้วข้าวแกกอขนาดนี้ไหมเล่า
อ่ะมันก็มีผลบ้างสถานการณ์แต่มันก็ไม่ถึงก็ นั่นนะ ตรงไหนห่างๆอะไร
รู้ไหมว่ามันมัน รู้ไหมว่ามันจะแตกกอได้เพราะได้เพราะกลไกอะไร
ไม่รู้ครับ
ข้าวจะมีกอได้ต้องอาศัยตัวท้ายแต่จะเกิดตาไหมของกอได้ต้องอาศัยตัวหน้างงไหม ถ้าเปิดตา เอางี้ต้นข้าวเนี่ยต้นข้าวเนี่ย อันนี้หนออันนี้หนอนะ
จ้ะ
ต้นข้าวเนี่ยเวลามันเป็นต้นมาเป็นเป็นต้นเดี่ยวใช่ไหมมันเป็นลึก
ค่ะไปเป็นต้นเดียว
เอาเป็นต้นเดี่ยวถูกไหม
ค่ะ
อืม
อ่ะ ไม่แรกๆมันจะเป็นอย่างนี้ก่อน
เป็นเดียวเลย
พอพอได้ระยะเวลาช่วงระยะเวลาหนึ่งอะต้นมันจะเริ่มแบนถูกไหม
อืม
ค่ะ
ใช่
จ้ะ
ถ้าคนสังเกตข้าวดีๆจะเริ่มเห็นว่าต้นมันจะเริ่มแบนก่อน
แบน อืม
พอแบนปุ๊บมันจะมีกลับหนึ่งก็กลับสองซ้ายก็ขวาออกมา
ใช่ใช่ครับใช่
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมทุกคนจะเริ่มสังเกตเห็นงั้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
รู้ไหมว่ามันแตกได้เพราะอะไรรู้ไหมว่ามันแตกได้เพราะอะไร
ไม่รู้หรอก
มันแตกได้เพราะในดินเราอ่ะมันมีสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ข้าวอ่ะใช้ประโยชน์ได้ก็คือโพแทสเซียม
มันมีอยู่ในดินในตัวเลยใช่ไหมอาจารย์
โพโพแทสเซียมที่ตกค้างเนี่ย
ใช่ครับโพแทสเซียมที่ตกค้างผมถึงบอกว่าเก๋ๆแกเอาขี้หมูมาใส่นะแกเอาขี้ไก่มาใส่นะ
อ๋อ
แล้วแกจะได้ไม่ต้องเติมไอ้ธาตุพวกนี้เยอะๆแกจะได้ไม่ต้องใส่ยี่สิบโลยี่สิบห้าโลสามสิบโล
เออนี่อาจารย์จองจะบอกก็จะให้ผมใช้ขี้หมูด้วยด้วยใช่ไหมเนี่ย
ถูกครับ
เออ
ถามว่าเดี๋ยวนะต้องต้องเข้าใจกันก่อนนะฉันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรก็เรื่องขี้หมูขี้ไก่นะ
ค่ะ
อันนี้ต้องคือแกทำมันก็เป็นประโยชน์กับพวกแกถูกไหมแล้วการจะซื้อจะหามันก็เป็นเรื่องของพวกแกไม่เกี่ยวกับฉันนะ
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าฉันอยากจะให้พวกแกเข้าใจ
ใส่เลยก็ไม่ได้ผลนะต้องทิ้งระยะไว
ถูกต้อง
จ้ะ
ถูกต้อง
เพราะว่าทำอ้อยอ่ะปีแรกจะไม่ได้ผลจะได้ผลปีสอง
ถูกต้องครับ
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวจะบอกไว้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันกระโดดไปไกลเดี๋ยวกลับมาเรื่องนี้ก่อนว่า ไอ้ที่มันขยายออกมาได้เนี่ยมันเป็นเพราะโพแทสเซียมที่คงค้างอยู่ในดินได้ครับ
แล้วขี้หมูมันมีโพแทสเซียมเยอะเหรอคะ
ขี้หมูเหรอครับ
ค่ะ
เอาเป็นประสบการณ์กันแล้วก็เนาะอย่าเอาตอบเป็นตัวเลขวิชาการเลยเนาะ
ค่ะ
โพแทสเซียมเยอะ แต่ไม่เท่าขี้งัว
ขี้งอเยอะกว่าอีกเหรอคะ
ขี้งัวเยอะกว่าแต่ปฏิกิริยาในการตอบสนองอะไรไวกว่า ขี้หมูกับขี้ไก่ไวกว่าขี้ที่มาจาก ที่เราเลี้ยงด้วยถั่วเหลืองกากถั่วเหลืองข้าวโพด ข้าวโพดข้าวฟ่าง
จ้ะ
ปลาป่นแล้วก็เศษพืชสดที่อยู่ในกระบวนการปรุงหัวอาหารที่เราเอามาเลี้ยงหมูกันในเรากันทุกวันนี้มันเป็นผลบวกกับเรื่องของอะมิโนเรื่องของ เอ็น พี เค แล้วก็เรื่องของกลูโคสด้วยรู้ไหมว่า ไอ้มูลสัตว์กลุ่มนี้ถ้ามันย่อยออกมาแล้วนะมันจะได้ ธาตุหลักๆนะ มีอะมิโน กรดอะมิโนรวม อยู่นี่มีกลูโคสด้วยมี เอ็น พี เค ด้วยฉันถามหน่อยสามตัวเนี่ย มันครบกับไอ้ที่แกใส่ทุกวันนี้ไหมครบไหม
ครบเอง
ครบเลย
ครบ
เออ
แต่ปัญหามันมีหลายคนย้อนแย้งกลับมาว่าเฮ้ยผมใส่แล้วไม่ได้มันเป็นโรค
อืมเขาจะบอกกันมั้งนั่นแหละค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ใส่เยอะแล้วมันจะเฟื่อ
เฮ้ยมึงอย่าไปใส่มันนะเดี๋ยวมันเป็นโรค
แต่มันจะเฟื่อเข้างามเกิน
อ่ะ ปัญหาคือ ที่มันเสียมันเสียเพราะอย่างที่ยายเก๋ทำเนี่ยอย่างที่ยายเก๋ทำเลย มันไม่ได้เสียจากตัวปุ๋ยเองเลย มันไม่ได้เสียจากตัวมูลสัตว์เลยมันเสียจากเขาทำเองทำให้มันเสียเองลองปลูกแล้วลองใส่ขี้หมูขี้วัวขี้ไก่ทิ้งไปเลยแล้วก็หว่านข้าวทิ้งไปลองยายเก๋ไม่ต้องมาทำอะไรเลยนะไม่ต้องพ่นไม่ต้องอะไรนะสมมติจินตนาการว่าแมลงไม่ลงหนอนไม่ลงแกว่าข้าวแกจะป่วยไหม
ก็ไม่
ธรรมดาธรรมดาเนี่ยข้าวเนี่ยโตมาในสภาพที่สมบูรณ์ของสารอาหารครบเลย แล้วไม่ต้องทำอะไรเลย น้ำก็มีมั่งไม่มีมั่งช่างหัวมันแกว่าข้าวแกจะป่วยไหม
ไม่ป่วยค่ะจะทำอย่างนั้นนะ
เอาแกก็รู้นี่แล้วแกทำให้มันป่วยทำไมอ่ะ
ก็หนูไม่รู้ค่ะก็หนูหนาหนูไม่เคยใส่ขี้หมูเมื่อก่อนหนูเคยใส่แล้วทีนี้น่ะเขาก็บอกว่ามึงอย่าไปขนใส่นะข้าวมันจะงามข้าวมันเฟื่อข้าวมันจะงามเกิน
เหตุที่มันเสียมันเสียเพราะเราทำให้มันเสีย มันจะมีชนวนมาก่อน ถ้าเราไม่ทำให้มันเสียไม่เสียหรอกก็เหมือนอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเฮ้ยคิดอย่างนี้นะสารละลายอ่ะเวลาคำนวณอ่ะแล้วเวลาฉีดก็ดูเวลาด้วย ไอ้ช่วงที่เนี่ยปากใบพืชมันเปิดเยอะๆเนี่ย เลี้ยงได้ก็เลี้ยงเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยมันเปิดสุดแสงมันจัดพอปากใบพืชมันเปิดสุด